สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์
ตลาดสายใต้เซ็นเตอ ร์ เป็นตลาดที่รวบรวมของกินไว้เยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวคือเยอะจริง ๆนะคะ ซึ่งข้างในจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่ากินบ้างงั้นเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ เอาละค่ะเรามาอยู่กันที่ร้านแรกนะคะ
อ่า
เป็นร้านจิ้มจุ่มหมูกระทะ เป็นอาหารเบาๆ
เนี่ยเบา
ลองท้องก่อน ก่อนที่จะไปเจอของหนักเนาะน่ากินมาก
หมูกระทุปูป้าหมูกระทะป้าปู
ทาปะปูจิ้มจุ่มจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มที่
เราไป ชิมเลยกันดีกว่าชิมเลยกันดีกว่าชิมกันเลยดีกว่านะคะ
เนี่ย
นี่ฉ่ำมาก
น้ำจิ้มมี2แบบด้วยกันนะคะสุกี้กับซีฟู้ด่นะเราสามารถที่จะเลือกปรุงได้เองด้วยอยากได้รสชาติไหน
ใช ใช่สุกหรือยังนะ
ถูกแล้ว
อืม
ยังไง
สำคัญอร่อยมาก
นะคะ
อืม อืม
อืม
ยังไง
ชื่อแปลก
อืม
อืม อร่อย
ใช่ไหม
ลงตัวเวอร์น้ำจิ้มแบบกินกับพวกหมูพวกไก่ที่เขาหมักอ่ะกินกับน้ำจิ้มคือลงตัวมาก
อืม นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ลองพร้อมกัน
ไปลุย อืม ฉ่ำมาก
อร่อย มันปังอ่ะทุกคนทุกคนต้องกิน จริงๆกระเด็น
อร่อยแบบ Y2K ว่ามันเลิศ
งั้นค่ะเราจะไปกินกันต่อเลยค่ะไป เอาละค่ะเรามาอยู่กันที่ร้านที่2กันนะคะเป็นร้านหอยทอดกระทะร้อนนั่นเอง
น่ากินมาก
น่ากินน่ากินมาก
ใช่อันนี้เป็นหอยทอดที่มีหมึกมีกุ้งด้วย
นะคะแล้วก็นี่เป็นผัดไทยกุ้งสด
ว้าว
นะคะฉ่ำๆฉ่ำๆคือตอนที่ไปดูเขาทำอ่ะหอมมาก
ใช่
หอมจริงคือแบบตอนไข่แบบหอยมันฟูอ่ะโอ้โหน่ากินมาก
โอ้ยหอยฟู
น้ำลาย ตอนแบบน้ำมันกับไข่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันฟูอ่ะ
ใช่
น่ากินน่ากินคือตอนนั้นคือน้ำลายไหลแล้ว จริงๆนะคะแล้วต่อไปเราจะไปกินกันดีกว่าไม่ไหวแล้ว
ใช
น่ากิน่มากนะคะงั้นไปกินกันเลยค่ะ เอาละค่ะร้านต่อมา อู้เห็นแล้วคือต้องแวะ จริงๆนะคะ คือไส้กรอกเมืองกาญทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะปากโอ้
อืม
สโลแกนของเขาเห็นปะล่ะ
สโลแกนเลิศ
มันต้องมา
ติดหู
ติดหูแล้วมันดึงดูดเวอร์มันต้องกินนะคะ
แล้วดูทุกคนมันใหญ่จริงเว้ยมันใหญ่มาก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวหอมมากทุกคน
ไปแล้วนะ อืมข้างนอกมันจะกรอบกรอบใช่แล้วข้างในก็เป็นข้าวแบบแน่นมาก
มันแบบมีวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวอ่ะ
แน่นมาก
ส่วนนี้จะเป็นแบบเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอร่อยทั้งสองแบบนะ
แล้วเขามีผักให้กินด้วย เดี๋ยวแล้วคุณนะคะทุกคนเราจะกินของให้กินพริก
อืมผักก็อร่อยผักหวาน
สิ่งที่คู่ควรกับไส้กรอกก็คือพริกสด
เริ่ม
ชอบมาก
อร่อยมากเลย
ต้องมานะคะไส้กรอกทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะเน้นทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ของหวานร้านแรก
ร้านแรกนะคะนั่นก็ชื่อร้านว่าขนมมันม่วงไข่เต่านั่นเอง
ใช
นะร้านเนี้ยเป็นอีกร้านยอดฮิตจริงๆนะอีกร้านนี้ต้องแบบมากินต้องมาลองคือตอนนี้เราต่อแถวในการซื้อนะคะคิวเยอะมากจริงนะคะงั้นไปกันเลยค่ะ
่ ใช่ ใช่ คิวเยอะมากทุกคน เอาดิเตาแก๊สด้วย
เอาละค่ะเรามาต่อกันที่ของหวานร้านที่2นะคะเป็นร้านหมี่ข้าวโพดนั่นเองซึ่งที่เราสั่งมาคือจะเป็นแบบอบชีสราดชีสแบบเยิ้มๆเลย
หมี่ข้าวโพด โอ้โหหกแล้ว โอ้ยเราจะกินยังไงอ่ะทุกคน อืม เฮ้ยอร่อย
อร่อย
มันหวานด้วยแล้วมันมีความเค็มของชีสมันจะเค็มนิดนึง
นะคะ เนย เราจะไปดูพวกข้าวโพดเราจะบวกกับข้าวโพดไปด้วย
อืม ไงครับคุณพี่ ว้าวอืม
พอมันกินกับข้าวโพดอ่ะข้าวโพดมีความหวานแล้วก็แบบจากชีสเอ้ยลงตัวอ่ะแล้วมันหอมเนยด้วย
ใช่ อร่อยมาก
เหมือนเขาใช้ของดีด้วยนะ
อืม
ต้องลอง จริงๆนะ เอาละค่ะสิ้นสุดแล้วกับการที่พาไปตะเวนข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง
อ่า อิ่มมากตอนนี้
อิ่มกินไปไม่กี่ร้านคืออิ่มจริงๆราคาดีด้วย เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจและน่ามาจริงๆคนเป็นแบบเรื่องมาแบบในการมาช็อปมากินอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่มากับครอบครัวกับเพื่อนหรือว่าอะไรมาหาซื้อได้เลยนะคะซึ่งตลาดสายใต้เซ็นเตอร์นะคะตั้งอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนั่นเองสถานีสายใต้ใหม่นั่นเองเดินทางมาได้เลยมาต้องมาเราต้องมา
ใช่ ที่จอดรถก็สะดวกมาก
เขาดูแลดีมากตลาดนี้คือมากันเยอะๆกระซิบ
อืม
เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคือวันนี้มีความสุข
ใช
มีความสุข่มากเนี่ยค่ะ
เราขอตัวม้าไปก่อนค่ะ
เนี่ย บ๊ายบาย